ไม่ได้กินอะไรได้บ้างฮะ
ฮะ
กินอะไรได้อะฮะ
ผักมีอะไรกินได้มั่งเหรอ <laughs> มีหลายอย่างพ่อมะเขือเทศ ผักบุ้งแตงกวาได้หมดแล้วแหละ
กินกัน
พ่อจะเก็บมะเขือเทศไหม
ไม่รดน้ำเหรอ
เอารดน้ำก็ได้ช่วยแม่รดน้ำก่อนก็ได้ปะ
นี่นะ
เพื่อนๆค่ะ
นี่อะไรครับ
<laughs> แม่ แม่แบบบอกว่าพ่อช่วยรดผักบุ้งก็ได้พ่อแว่นชี้ไปที่นี่บอกว่าอ้าวผักบุ้งตัดแล้วนี่ อันนี้ผักบุ้งนี่ไหนอ่ะวันนี้มันคะน้าผักบุ้งมาอยู่ตรงนู้น
คนเล่นเหรอ ขอบคุณกันมาได้ตอนนี้ โตเร็วมากๆเลย
พ่อรดอย่าให้โดนใบ อย่าให้โดนใบกับดอกของแตงกวา
ได้ได้ได้นี่นะ
เออรดเฉพาะผักบุ้ง
ต้องเข้าต้องเข้าไปทางนั้น
โอ้
อะไรโอ้
แตงกวาหักแล้วสายยาง เนี่ยโอ้โห
โอ้อันตรายพอแล้วเนาะ
ลูกเล็กอันนั้นไปเข้าช่องนู้นอย่าเหยียบมันนะอันนี้มัน
พอแล้วเนาะ ไม่เข้าดีกว่าอันตราย พอแล้วแค่นี้ ได้ยัง
อืม
โอเคเนาะ
โอ้โหตายตายจะหลุดไปทั้งพวงเลยแตงแม่
อันตรายว่ะ
เนี่ยเห็นไหมรดน้ำมันก็จะเปียกไง
ได้
เราต้องไปซื้อ
ไป ไปซื้อกันเนาะ
นี่ แตงกวาเนี่ยเดี๋ยวเอากรรไกรมาเก็บแตงกวาที่อันนั้นแตงกวาแหละตัดไปเลย
โอ้โหตรงก็มีเร็วเร็วอ่ะ
มันไม่แทงหรอก
นี่นะ
เออ แล้วก็มะเขือเทศตรงนู้นก็เริ่มสุกนิดหน่อยไปเอาตรงนั้นก่อนนี่มะเขือเทศอยู่ข้างหลังนู่นตรงกุหลาบอ่ะห้อยห้อยอยู่ข้างล่างเห็นไหมพ่อ เดินเข้าไปข้างหลังก็ได้พ่อ
มีอะไรใช่ด้วย
ใช่
อืม
เอาเอาเฉพาะลูกแดงลูกนั้นพอก่อนลองชิมก่อน
ไม่เป็นไรอันเดียวนะ
เออแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บในเฮาส์ในเฮาส์
อ๋อมีอีกอันนึงนี่ไงเนี่ย
เออใช่ใช่ มีดอกอาจีไซด้วยค่ะเห็นไหมสีสวยแล้วสีฟ้าสวยเชียว สวยเนาะ
ได้ละ
ได้แล้วมะเขือเทศนะเดี๋ยวไปเก็บในเฮาส์ จริงๆผักพวกเนี้ยค่ะแมงลักโหระพาอะไรเนี่ยก็เริ่มทยอยเก็บไปทำอาหารได้แล้วนะคะสตรอเบอรี่มีนิดหน่อยนะพ่อ
ที่ไหน
นี่สตรอเบอรี่
จะไปไว้ไหนอ่ะนี่หรอเป็นเล็กๆอันนี้กินได้เนาะ
กินได้ป่ะ เดี๋ยวแม่จะต้องใส่ปุ๋ยแล้วยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย นี่ไงลูกใหญ่ แม่เอาลูกใหญ่ให้ ตรงนั้นก็มีนะ ตรงนู้นนะมีแม่เห็นตอนรดน้ำ
ทาไว้ไว้เนาะผมไม่เห็นอ่ะเนี่ย
เดินไปอีกหน่อย นี่ไง ไหนอ่ะ เนี่ย
โอ้โห
เห็นไหม
อ่าพอกินก่อนเนี่ยอันนี้น่าจะไม่พอกินก่อน ไม่ได้ไม่เคยได้กินนะว้าว
เสร็จ Noa หมดอะทุกวันแหละ เดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ยแล้วอะ
ใช่
ลูกมันอากาศอากาศมันร้อนไงมันเริ่มเล็กแล้ว
อ่าไม่ได้
ไปไปเก็บมะเขือเทศใช่ไหม นี่ค่ะพ่อแว่นเดินเข้าเฮาไปแล้ว วิธีปลูกแม่แหม่มทำไว้แล้วนะคะเพื่อนๆวิธีปลูกมะเขือเทศอันนี้ก็ทำไว้แล้วนะ
เนี่ย ได้ละ
เห็นไหม โหลูกเยอะมากนะดกมากเลย นี่ค่ะ
โอ้จับกูตัวเนี้ย
โอ้โอ้เบาเบาเบา
โอ้โหเนี่ย พอชิมก่อนนะ หวาน
หวานไหม
อืม
นี่พ่อยังไม่เห็นสีเหลืองอะเต้
นี่นะ
นี่ไง
นี่ก็กินได้เนี่ย
นี่สีเหลืองสุกแล้ว
นี่เหรอ
อ่า เก็บไปสักสี่ลูกสามสี่ลูกข้างบนข้างบนมันจะสุกก่อน โหเป็นไง
มาแล้ว นี่ก็ตัวนี่ก็ต้นดู
อ่าอันนั้นได้ ระวังกิ่งหัก
ได้ละ
นี่ค่ะโอ้โห นี่เห็น
โอเคเนาะ
เห็นลูกไหมคะเนี่ยงามขึ้นไปถึง
มาละ
ถึงข้างบนนี่เลยค่ะ อันนี้แม่แหม่มทำคลิปวิธีปลูกไปแล้วเพื่อนๆน่าจะดูแล้วเนาะ แม่แหม่มว่ากะว่าเดี๋ยวจะตัดเป็นคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆดูอีกทีดูค่ะลูก งามมากค่ะวันนี้ได้เล็กๆน้อยๆแบบนี้ อ๋อตรงนั้นก็มีสตรอเบอรี่เออไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เก็บเองส่วนผักบุ้งงามมากเดี๋ยวผักบุ้งค่อยมาเก็บตอนเย็นไว้ พ่อแว่นเขาอยากกินผัดผักบุ้งค่ะเดี๋ยวแม่แหม่มค่อยทำผัดผักบุ้งให้เขา โอเคพ่อเข้าบ้านก่อนก็ได้เดี๋ยวแม่อยู่ในสวนต่ออีกแป๊บนึง
เนี่ย ไว้เนี่ย
อืม
ไว้นี่นะเนี่ย
เอาถือเข้าบ้านเลย
ประมาณเนาะ
เออเดี๋ยวมันเหี่ยวพ่อ
ไอ้บอมตรงนะ
ใช่ใช่
เอากำลังไงก่อน
พ่อแว่นเขาจะไปออกกำลังกาย <laughs> อุ๊ยวันนี้อากาศดีมากเนี่ยค่ะ อากาศดีฟ้าสวยเนาะ อุ๊ยเสียงนกเพราะมากที่นี่ วันนี้นะคะแม่แม่แหม่มก็เอาบรรยากาศพ่อแว่นเข้าสวนนะคะ <laughs> มาให้เพื่อนๆชมนะคะแม่เข้าสวนแป๊บเดียว แตงกวาแม่จะหักซะแล้วโอเคค่ะไปก่อนนะคะเดี๋ยววันนี้จะไปธุระข้างนอกกับพ่อแว่นนะคะแม่แหม่มอยากจะมีของที่ซื้อหลายอย่างเดี๋ยวพ่อแว่นจะพาไปซื้อของค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ